ผู้ชายนะหรือว่าเขาคนนั้นจะวิ่งตามคุณนะคะ สิ่งแรกคือนะคะความน่ารักค่ะ ความสดใส อ่อนโยนอ่อนหวานในตัวคุณ เราสามารถฝึกได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นการพูดหวานคานเพราะมีคะมีขานะคะตัวเองคะนะหิวข้าวไหมเหนื่อยไหมคะ มีอะไรให้ช่วยก็บอกได้นะคะ มีอะไรอยากจะเล่าให้ฟังก็นะคะ มีปัญหาเรื่องอะไรก็เล่าให้ฟังได้นะคะ รับฟังได้อะไรแบบนี้นะคะ ทุกคนจะชอบแม้กระทั่งเราก็ยังชอบใช่ไหมคะ ชอบคนอ่อนโยนอ่อนหวานน่ารักนะคะ ไม่จู้จี้ไม่ขี้บ่นนะคะ ข้อที่2ก็คือนะคะ คุณเป็นคนที่มีความเข้าใจมนุษย์หรือเปล่านะคะ คือมีความเข้าใจในความแตกต่างเข้าใจว่าคนเราชอบอะไรไม่เหมือนกันนะคะ เติบโตมาไม่เหมือนกันนะคะ เราเข้าใจเขานะคะ เขาก็จะเข้าใจเรา เราเข้าใจในการทำงานของเขาว่าเขาต้องเดินทางไปต่างจังหวัดบ้างนะคะ แบบนี้เข้าใจครอบครัวของเขาว่าเป็นแบบนี้นะคะ อยู่นะคะ เราเป็นทีมเดียวกันกับเขานะคะ ข้อ3ก็คือนะคะ มีนะคะ เป็นคนที่มีหลายมิติ เช่นนะคะ ไม่เป็นคนที่ทำงานมากเกินไปไม่บ้างานนะ มีมุมที่ออกกำลังกายทำขนมทำอาหารไปเที่ยวไปทำบุญนะคะ แบบนี้นะคะ ลองทำดูลองเช็คดูนะคะ